สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ถือว่ามาพบกันเป็นครั้งที่2นะครับในการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะครับ คราวที่แล้วนะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเพื่อนๆหรือว่าแฟนรายการท่านใดนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับก็ปรากฏว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์นะครับมีแต่ทักทายมากันนะครับและคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ได้พูดง่ายว่าทักทายมาผมก็ยังไม่ได้ตอบกลับไปนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ยังอาจจะไม่ได้ตอบกลับสำหรับคนที่ทักทายเข้ามานะครับเพราะว่าผมอาจจะ ยังขอ ปรับปรุงระบบสักนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะสามารถตอบโต้กับแฟนๆรายการนะครับ ได้ทันทีนะครับที่ทักทายมาเพราะว่า บางทีทักทายมาแล้วเนี่ยผมอาจจะยังไม่เห็นนะครับและคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ฝากไว้แล้วนะครับว่าใครอยากรับรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่า ก็ปรากฏว่ามีอยู่หลายท่านนะครับเพียงแต่ว่าโทรเข้ามาไม่ได้เป็นคอมเมนต์อยู่ใน Facebook นะครับ มีท่านหนึ่งก็โทรเข้ามาอยากให้ผมพูดในเรื่องเกี่ยวกับธรรมะแล้วก็ในเรื่องของเกี่ยวกับการ ฝึกสมาธินะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่อาจารย์ในด้านของสมถะวิปัสสนากรรมฐานนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ได้ศึกษาเรียนรู้ ศาสตร์หรือว่าด้านสมาธิมาบ้างนะครับแต่ว่าจะให้ผมเนี่ยถึงระดับเป็นอาจารย์เพื่อที่จะไปสอบจิตของแต่ละท่านเนี่ยผมคงจะไม่มีความสามารถขนาดนั้นนะครับ อาจจะมีได้ก็เพียงการบอกเล่านะครับขั้นตอนหรือว่า ระดับของจิตเวลาที่คนเริ่มฝึกสมาธินะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นแฟนรายการจาก ทางภาคใต้นะครับ ก็ฝากถามถึงดวงชะตาลูกสาวมานะครับลูกสาวในปีนี้เนี่ยบอกว่าเรียนอยู่ม.5 นะครับปีหน้าเนี่ยก็จะ ขึ้นม.6 อยากจะทราบว่าลูกสาวเนี่ยจะสามารถเรียนมหาลัยดีๆได้หรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับ ดวงลูกสาวเนี่ยตั้งแต่เมษาปี 64 เป็นต้นไปนะครับ ดวงจะเปลี่ยนเป็นค่อนข้างลำบากผมก็ไม่แน่ใจว่า ผลสอบนะครับที่ว่าลูกสาวของท่านนี้เนี่ย จะสอบติดมหาลัยเนี่ยจะออกเมื่อไหร่นะครับแต่ดูแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมษาปีหน้าไปเนี่ย ดวงเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า เวลาลูกสาวเนี่ยเข้าไปเรียนมหาลัยแล้วเนี่ยจะต้องพบกับ ความอดทนมากขึ้นความลำบากมากขึ้นนะครับไม่ได้สบายเหมือนกับตอนเรียนมัธยมนะครับที่ผ่านไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยดูจากดวงชะตาแล้วก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่า อาจจะต้องไปเรียนในต่างถิ่นต่างแดนนะครับดังนั้นเนี่ยมหาลัยที่ จะไปเรียนต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในใกล้บ้านหรือว่าต้องอยู่ไกลออกไปนะครับหรืออาจจะเป็นว่า จะต้องจากบ้านเกิดหรือว่าจากบ้านที่อยู่เนี่ยไปอยู่ในอีกสถานที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตาคร่าวๆนะครับของน้องผู้หญิงที่ ส่งมาให้ผมดูนะครับผมก็ถือโอกาสตอบออกไปเลยแล้วกันนะครับตอบผ่านทางไลฟ์สดครั้งนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนรายการเนี่ยอยากให้ผมพูดในเรื่องของธรรมะนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในสมัยนี้เนี่ยผู้คนเราเนี่ยขาด ความเมตตากรุณาต่อกันเยอะนะครับแล้วก็ขาดฮิริโอตตัปปะนั่นก็คือขาดความละอายแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปกรรมนะครับ ก็เลยทำให้ โลกเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนะครับการที่โลกวุ่นวายเนี่ยก็เกิดจากความโลภความโกรธความหลงของมนุษย์ทั้งสิ้นนะครับ แล้วพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้เนี่ยท่านก็ตรัสรู้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงซึ่งเป็นต้องบอกว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เนี่ย ก็เป็นเรื่องจริงของธรรมชาติเรื่องจริงของมนุษย์นะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ยหลงลืมกันไปนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเข้าไม่ถึงจุดนี้ แล้วก็บางคนเนี่ยที่ศึกษาธรรมะนะครับไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือนักบวชเนี่ย บางครั้งก็ศึกษาเพียงเหมือนกับตำรับตำราเท่านั้นก็คือศึกษาเป็นตัวหนังสือ การได้ระดับขั้นของปริญญาหรือว่าการศึกษาก็แล้วแต่มันก็เหมือนการศึกษาเรียนรู้ทั่วไป เปรียบได้กับนกแก้วนกขุนทองนะครับที่พูดโดยที่ตัวนกแก้วนกขุนทองเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยพูดอะไรคือไม่เข้าใจความหมาย ในทุกวันนี้เนี่ยก็มีคนที่ศึกษาธรรมะจำนวนมากที่ศึกษาเพียงตัวหนังสือนั่นก็คือแตกฉานเพียงตัวหนังสือแต่ไม่แตกฉาน ถึงความหมายคือไม่เข้าใจถึงความหมายของธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้หรือที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าใจเพียงตัวหนังสือท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่คุณไม่เข้าใจลึกถึงความหมายของธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ตรงนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่ว่าคุณจะเรียนสูงแค่ไหนมันก็เหมือนกับสูง เป็นการสูงในทางโลกคุณก็ไม่ได้สูงในทางธรรมเช่นกันนะครับ คนที่ มีความแตกฉานในธรรมะจริงๆเข้าใจลึกซึ้งในหลักการของธรรมะเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องได้ปริญญาอาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ได้นะครับแต่เขากลับเข้าใจในธรรมะเข้าใจในธรรมชาติสามารถใช้ชีวิตโดยที่ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะครับไม่ได้มีความอยากได้อยากมีเหมือนคนในปัจจุบัน แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย ก็มีกลุ่มคนจำนวนมากนะครับในโซเชียลหรือว่า จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่อยู่ในโซเชียลเป็นกลุ่มคนทั่วๆไปนี่แหละเพียงแต่ในสมัยนี้เนี่ยสื่อโซเชียลเนี่ยหรือว่าโซเชียลค่อนข้างที่จะแพร่หลายแล้วก็ใกล้ตัวมากขึ้นก็เลยมีการรวมกลุ่มของคน แต่ละจำพวกแต่ละ แบบแต่ละอย่างก็คือพูดง่ายว่า คนกลุ่มไหนเขาก็จะไปรวมกันในกลุ่มของเขาคนกลุ่มที่จะ <coughs> ไม่เชื่อในเรื่อง นรกสวรรค์เขาก็ไปรวมกันในกลุ่มของคนที่ไม่เชื่อในนรกสวรรค์ กลุ่มของที่เชื่อในเรื่องของ เทพเจ้าในเรื่องของร่างทรงก็ไปรวมอยู่ในกลุ่มของเทพเจ้าแล้วก็ร่างทรง ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีความเชื่อไม่เหมือนกันแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยบางครั้งก็ เกิดการ พูดง่ายว่าแตกหักหรือว่าขัดแย้งกันทะเลาะกันถกเถียงกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ไม่มีสิ่งไหนเนี่ยที่มันจะไปในทิศทางเดียวกัน ในโลกมนุษย์หรือว่าในธรรมชาติเนี่ยมันมีสิ่งที่ตรงข้ามกันอยู่เสมอ มีกลางวันก็มีกลางคืนมีมืดก็มีสว่างมีดีก็มีชั่วยังไงแล้วเนี่ยมันคงจะแยกจากกันออกไม่ได้นะครับในสิ่งสองสิ่งนี้ แต่ผมอยากจะเตือนสักนิดนึงนะครับสำหรับ คนที่ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติ คนพวกนี้เนี่ย จะหลงยึดแต่ในปัจจุบันคิดว่าในชีวิตนี้ในระหว่างที่ดำรงชีวิตอยู่ ขอให้มีกินขอให้มีเงินขอให้มีทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีอำนาจขอให้มีทุกอย่างที่อยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นการปล้นชิงวิ่งราวเป็นการคดโกงหรือว่าทำด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่ เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองอำนาจหรือว่าสิ่งของ พวกนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่า ความเลวความชั่วทุกอย่างสามารถทำได้เพื่อสิ่งที่ต้องการเพราะคนพวกนี้เนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไม่เคยเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไม่เคยเชื่อเรื่องว่าหลังจากตายไปแล้วเนี่ยคุณต้องไปรับกรรมอะไรบ้างดังนั้นเนี่ย เขาจึงแสวงหาอยากได้อยากมีในโลกมนุษย์เท่านั้น คนที่ ไม่เชื่อเรื่อง ศีลห้าไม่เชื่อเรื่องโลกหน้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือพวกที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าความอยากได้อยากมีของคนพวกนี้ แม้กระทั่ง ต้องบอกเลยว่า ความยุ่งยากต่างๆความขัดแย้งต่างๆก็เกิดจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือการขาดความเมตตากรุณาต่อกันขาดความเกรงกลัวแล้วก็ละอายต่อบาปเพราะคนพวกนี้ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ดังนั้นเนี่ยไม่เชื่อว่าการทำบาปทำกรรมของเขาสิ่งที่เขาทำในตอนนี้เนี่ยจะย้อนกลับมาหาเขาในตอนในอนาคตข้างหน้าหรือว่าในชาติหน้าหรือแม้กระทั่งอาจจะปัจจุบันชาติก็ได้เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาเชื่อแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย สามารถทำอะไรก็ได้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่ออำนาจเพื่อเงินทองดังนั้นเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดท่านเจอคนประเภทนี้มากๆเนี่ย ท่านไม่ต้องไปอิจฉาริษยาหรือว่า ต้องจะ คือพูดง่ายว่าไม่ต้องไป กล่าวว่าต่อร้ายกล่าวร้ายต่อขานกับเขาหรอกครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ย ในที่สุดเนี่ย กรรมที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยก็ต้องกลับมาหาเขาแน่นอนจะช้าจะเร็วเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราเชื่อมั่นนะครับในโลกหน้าเชื่อมั่นในอดีตชาติเชื่อมั่นในอนาคตเราเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญหรือว่าทำชีวิตของเราให้มีความสุขแล้วก็มุ่งมั่นทำแต่ความดี ผมเชื่อว่าการที่ท่านสร้างในชาตินี้เนี่ย อาจจะไม่เร็วไม่ส่งผลถึงท่านในชาตินี้ แต่ในอนาคตข้างหน้าในชาติหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะต้องได้รับผลแห่งการทำดีของท่านในชาตินี้แน่นอน การที่ท่านชาตินี้เนี่ยลำบากหรือว่าไม่พร้อมในทุกๆด้านเนี่ยก็อาจจะเป็น วิบากกรรมในอดีตชาติที่มาส่งผลแต่ท่านก็อย่าท้อแท้อย่าท้อถอยเพราะตราบใดเหมือนกับท่านเป็นหนี้เนี่ยถ้าหากท่านไม่ใช้หนี้ให้หมดเนี่ย ท่านก็ยังต้องเป็นหนี้อยู่อย่างนั้นนะครับนั่นก็หมายถึงวิบากกรรมในอดีตชาติในชาตินี้ยังไงท่านก็ต้องรับกรรมตรงนี้แต่หนี้ก็ส่วนหนี้นะครับ ส่วนที่ท่านทำใหม่ก็คืออีกส่วนหนึ่งส่วนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมา สนองผลดีให้กับท่านแน่นอนดังนั้นเนี่ยผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำดีอยู่ในทุกวันนี้นะครับว่าท่านอย่าท้อแท้ การทำดีของท่านเนี่ยแม้จะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่วิบากกรรมตรงนี้ที่ท่านสร้างเนี่ยวิบากกรรมดีวิบากกรรมชั่วเนี่ยจะถูกบันทึกไว้อย่างแน่นอนนะครับ กรรมเนี่ยไม่มีลำเอียงแน่นอนไม่ว่าท่านทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยยังไงจะต้องกลับมาสนองตอบท่านแน่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะขอเตือนคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไม่เคยเชื่อเรื่องโลกหน้าโลกหลังความตาย แล้วก็กระทำบาปกรรมอยู่ในทุกวันนี้นะครับว่า ถึง เวลาที่ท่านจะต้อง รับวิบากกรรมเนี่ยอาจจะสายเกินแก้หรือว่าสายเกินไปแล้วหรือกว่าท่านจะรู้ตัวเนี่ยก็อาจจะ ไม่ทันกับตัวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านฟังอยู่ก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะหัวเราะเยาะในเรื่องสิ่งที่ผมพูดก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะอย่างที่ผมบอก คนเราเนี่ยมี ฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอมีดีก็ต้องมีชั่วมีคนเห็นด้วยก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วยมีคนรักก็มีคนเกลียดอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องสมถะวิปัสสนากรรมฐานอีกสักนิดนึงนะครับที่มีคนถาม แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ใช่อาจารย์หรือว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านการสอนสมถกรรมฐานวิปัสสนาต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะไปสอบจิตของแต่ละท่านที่ปฏิบัติแล้วว่าแต่ละท่านเนี่ยจะได้ระดับไหนนะครับ แต่ว่าขั้นตอนของการฝึกสมาธิเนี่ย มีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่จริตคนหรือว่าแล้วแต่อุปนิสัยของคนบางคนอาจจะ ฝึกแค่อานาปานสติภาวนาก็ได้นะครับภาวนาลมหายใจเข้าออกพุทโธก็ได้แล้วแต่บางท่านเนี่ยอาจจะต้องฝึกกสิณกสิณก็ยังมีถึง10กองนะครับกสิณน้ำกสิณไฟกสิณลมกสิณอากาศซึ่งมีอยู่มากมายซึ่งบันทึกอยู่ในตำราสมถวิปัสสนากรรมฐาน บางท่านก็อาจจะชำนาญในเรื่องของอสุภกรรมฐานคือเพ่งซากศพเพื่อเป็นการปลงให้ละจากกิเลสตัณหาต่างๆซึ่งกรรมฐานต่างๆเหล่านี้ถ้าผมจำไม่ผิดมีถึง40กองนะครับหรือว่า40กรรมฐานก็แล้วแต่ท่านใดเนี่ยจะ นำแนวทางตรงไหนไปฝึกจิตนะครับแต่ขั้นตอนของจิตเนี่ยเวลา คือพูดง่ายว่าทุกคนเนี่ยมีอำนาจจิตหรือมีพลังจิตอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไปถูกกิเลสสิ่งห่อหุ้มต่างๆเนี่ยทำให้จิตของเราเนี่ยมัวหมองแล้วก็เศร้าหมองลงไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยการที่เรามาฝึกจิตฝึกสมาธิเนี่ยคือการขัดเกลาจิตเนี่ยให้จิตเราเนี่ยสามารถผ่องใสขึ้นมีพลังมากขึ้นแล้วก็ เหมือนกับว่ามีสติในการคิดการใช้ชีวิตมากขึ้น การฝึกต่างๆเหล่านี้นะครับในขั้นต้นเนี่ยคือพูดง่ายจิตเราเนี่ยมันก็จะสับสนวุ่นวายสเปะสปะถ้าท่านเริ่มฝึกสมาธิครั้งแรกเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านนั่งได้ไม่นานนั่งได้แป๊บเดียวเพราะจิตท่านไม่เคยนิ่งเลยจิตท่านจะคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้กระวนกระวาย เห็นนู่นเห็นนี่ตลอดเวลาไม่สามารถทำให้จิตเนี่ยสงบหรือนิ่งได้นะครับ นั่นก็คือส่วนใหญ่คนที่เริ่มแรกเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่เวลาท่านฝึกไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย จิตเนี่ยอาจจะเริ่มรวมตัวนั่นหมายถึงว่ามีสมาธิบ้างไม่มีสมาธิบ้างเขาเรียกว่าคณิกะสมาธินะครับนั่นคือ สมาธิเนี่ยเป็นสมาธิในชั่วขณะหนึ่งนะครับเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอันนี้คือคณิกะสมาธิ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าระดับของสมาธิขั้นต้นนะครับที่คนเริ่มฝึกสมาธิเนี่ยจะสัมผัสได้ แล้วพอสูงกว่าคณิกะสมาธิขึ้นมาก็จะเป็นอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิระดับที่สามารถใช้ฤทธิ์หรือว่าสามารถอธิษฐานจิตหรือว่าสามารถใช้คาถาอาคมได้อย่าง ได้ประสิทธิผลต้องว่าอย่างนั้นนะครับอุปจารสมาธิเนี่ยเป็นระดับจิตซึ่งตัดจากอกุศลต่างๆได้แต่ก็ยังไม่ถึงกับ <coughs> ตัดจากอายตนะต่างๆก็คือพูดง่ายว่ายังไม่สามารถ ยังมีการรับรู้อยู่ได้เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า อุปจารสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิที่สามารถใช้อำนาจจิตได้สามารถเห็นสิ่งต่างๆได้เป็นระดับจิตซึ่งยังมีการรู้ตัวอยู่นะครับ อันนี้คืออุปจารสมาธิ สูงกว่าอุปจารสมาธิขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นอัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิเนี่ยคือสมาธิที่มั่นคงแล้ว สมาธิที่มั่นคงแล้วเนี่ยก็จะเริ่มตัดสิ่งต่างๆรอบตัวออก ทำให้จิตเรานิ่งขึ้นสะอาดขึ้นใสขึ้น สามารถดำรงจิตอยู่ในจุดนี้ได้นานโดยที่ไม่เบื่อ แล้วก็เกิดความปิติเกิดความสุขนะครับ แล้วถ้าสูงกว่านั้นขึ้นไปเนี่ยก็จะตัดแม้กระทั่งปิติ แม้กระทั่งสุขคือตัดทุกอย่าง เปรียบเสมือนว่าท่านเข้าสู่นิพพานเลยนะครับ แต่ว่าการเข้าสู่นิพพานเนี่ยคืออัปปนาสมาธิหรือสมาธิที่นิ่งตลอด แต่การที่ท่านได้สมาธิระดับอัปปนาสมาธิเนี่ยก็ยังมีระดับชั้นของมันนะครับ ก็คือตั้งแต่ปฐมฌานแล้วก็เข้าเป็นรูปฌานก็คือฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4นะครับ ขึ้นไปจนถึงอรูปฌาน อันนี้เนี่ยก็คือโลกียฌานในการฝึกสมาธิ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านจะไปบรรลุถึงขั้นนิพพานเลยเนี่ย ลำพังกำลังของฌานเนี่ยอาจจะพาท่านไปไม่ถึงนะครับกำลังของฌานเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยสามารถเกิดฤทธิ์ได้ เหมือนในเทปที่แล้วนะครับ หรือว่าในครั้งที่แล้วที่ผมได้พูดถึงอภิญญา การแสดงฤทธิ์การมีหูทิพย์การมีตาทิพย์ เจโตปริยญาณการหยั่งรู้วาระจิตคนนะครับอนาคตาตีสัง อนาคตังสญาณนะครับ ก็คือการรู้อนาคต ฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เกิดจากฌานซึ่งเกิดจากการฝึกสมาธินะครับ แต่ฤทธิ์พวกนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าสู่นิพพานได้ การเข้าสู่นิพพานเนี่ยคือต้องดับทุกอย่างนะครับ อันนั้นเนี่ย คือมันอาจจะสูงหรือว่า มองว่าไกลเกินไปสำหรับปุถุชนบางคนนะครับ บางคนเนี่ยทำบุญแล้วคิดแล้วคิดแต่ภาวนาขอบางคนเนี่ยแค่เอาแค่ให้มีกินมีใช้ ให้ฐานะร่ำรวย ให้รูปโฉมงดงาม ให้มีคู่ที่ดี บางคนเขาก็ขอแค่นี้ บางคนอาจจะขอไปถึงนิพพาน แต่คนที่ขอไปถึงนิพพานเนี่ย ก็ต้องมองอีกว่าเขายัง อยากจะมีชีวิตอยู่ในโลกียะไหมนะครับ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกเลยว่านานาจิตตังนะครับ อยู่ที่แต่ละคน มีความหวังไว้ว่าสูงสุดของชีวิตเนี่ยอยากจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะครับที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็นำเอามาบอกกล่าวกับมนุษย์ หรือบอกกล่าวกับเราเนี่ยให้เราเนี่ยเดินตามแนวทางตรงนั้นนะครับ นั่นก็คือให้เรามีสติแล้วก็รู้จักยั้งคิดในสิ่งต่างๆ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคนที่ ศึกษาธรรมะแต่เพียงตัวหนังสือ แตกฉานในตัวหนังสือ แต่ไม่แตกฉานในความเข้าใจของในตัวธรรมะเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่า คุณก็ท่องธรรมะเพียงปากเหมือนนกแก้วนกขุนทองแต่จิตใจคุณเนี่ยไม่ได้เข้าถึงธรรมะดังนั้นเนี่ยคุณก็ไม่สามารถปฏิบัติแล้วก็ไม่สามารถทำจิตเนี่ยให้เข้าถึงธรรมะได้ ถ้าคุณทำไม่ได้ถึงตรงนั้นเนี่ยโอกาสนิพพานเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่ผมพูดไม่ใช่ว่าผมรู้ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับเพียงแต่ว่าผมพูดในแง่ของ ประสบการณ์การเรียนรู้ที่ผ่านมา แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์แล้วก็ได้รับการอบรมหรือว่าสั่งสอนจากครูบาอาจารย์มานะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้รับการสั่งสอนส่วนหนึ่งก็จากประสบการณ์ตัวของผมเองนะครับที่ได้สัมผัสมาเพราะว่า ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่า รู้ทุกข์รู้สุขมาเนี่ยแทบจะทุกอย่างแล้วในโลกมนุษย์นะครับดังถึงอาจจะไม่สุดๆเหมือนบางคนสุดๆเหมือนคือไม่ลำบากสุดๆเหมือนบางคนที่ยัง มีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้แล้วก็ไม่ได้สุขสูงสุดเหมือนบางคนที่มีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้แต่การได้สัมผัสถึงจุดจุดหนึ่งนะครับถึงความสุขถึงความมีในโลก ผมก็ได้สัมผัสมาถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งอาจจะมากกว่าคนบางคนแล้วก็อาจจะน้อยกว่าคนบางคน แล้วก็อาจจะทุกข์มากกว่าคนบางคนแล้วก็ทุกข์น้อยกว่าคนบางคน แต่การ พูดง่ายๆการที่ได้สัมผัสทุกข์แล้วก็สุขต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในชีวิตผมก็ต้องถือว่าสุดมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย พอผ่านจุดตรงนี้มาเนี่ยทำให้ความคิดทำให้ แนวความคิดหรือว่าความรู้สึกหรือว่า ทัศนคติเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะครับเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ ทำให้เหมือนกับว่ามองเห็นพอเรามองย้อนกลับมาเนี่ยเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆมองเห็นถึงความจริงต่างๆอีกมากมายนะครับถ้าท่าน ฟังแล้วเนี่ยลองคิดตามดูนะครับว่าท่านเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างถ้าท่านลองย้อนกลับคิดไปดูนะครับแล้วก็เอามาคิดดีๆเนี่ยมันจะ สอนแล้วก็ให้อะไรกับตัวท่านเองอีกเยอะอีกมากมายเลยนะครับไม่ต้องไปเรียนรู้ไกลเรียนรู้จากตัวของท่านเองเพราะว่าจริงๆแล้วธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยมันก็คือสิ่งซึ่งมีอยู่ในโลกมนุษย์อยู่แล้วเป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกายสิ่งที่เกิดคู่กับมนุษยชาติมานะครับ เพียงแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถูก ความ โลภความโกรธความหลงเนี่ยมา ทำให้จิตใจหรือว่าทำให้ จิตดั้งเดิมของเราเนี่ยเศร้าหมองแล้วก็ พูดง่ายๆว่าคือด่างพร้อยแล้วก็ไม่สุขใสไม่สามารถที่จะมองเห็นไม่สามารถที่จะ เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ โดยเฉพาะยิ่งถูกกิเลสในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นความอยากได้อยากมีอยากเป็นต่างๆเนี่ย สั่งสมต่างๆ ทำให้ชีวิตของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยยิ่งไม่สามารถที่จะก้าวไปในธรรมะได้ทำให้เราเนี่ยมัวแต่หมกมุ่น วกวุ่นหมกมุ่นแล้วก็ยุ่งอยู่กับการใช้ชีวิตในโลกียะนะครับนั่นก็คือการหาเงิน การสร้างกิเลสต่างๆการสร้างทรัพย์สมบัติต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ย ตายไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะนำอะไรติดตัวไปได้เลยตอนที่เราเกิดมาเราก็ไม่มีอะไรติดตัวมาตอนที่เราตายไปเราก็ไม่มีอะไรติดตัวไปเช่นกันสิ่งที่เราแสวงหาใน ขณะนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาเราตายไปมันก็จะกลายเป็นของคนอื่นมันก็ไม่ใช่ของของเราแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจในชีวิตจริงนะครับแล้วก็ให้รู้จักเพียงพอให้รู้จัก ปลงในเรื่องบางเรื่องอย่าไปยึดติดคนที่ฆ่าตัวตายหรือว่าคนที่พูดง่ายๆว่ายึดติดมากเกินไป แล้วก็เอามาจริงจังกับชีวิตมากเกินไปไม่สามารถปล่อยวางได้คนพวกนี้เนี่ยชีวิตไม่มีความสุขแล้วก็การที่คุณฆ่าตัวตายหรือว่าการที่คุณตายไปโดยที่ยังไม่หมดอายุไขเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคุณยังต้องไปอยู่ในปรโลกอีกนานนะครับแล้วในปรโลกเนี่ยเป็นแดนต้องเหมือนกับเป็นแดนสนธยาซึ่งต้องบอกเลยว่าดวงวิญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก อยู่ใน ปรโลกเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะ สร้างบุญสร้างกรรมได้แล้วก็คนที่จะมาช่วย ได้ก็ ต้องถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับการที่ไปโปรดสัตว์ในปรโลกหรือว่าไปโปรดวิญญาณในปรโลก อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่เกี่ยวกับธรรมะแล้วก็สมาธิที่ผมมาบอกเล่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในครั้งหน้าเดี๋ยวผมอาจจะนำเอาเรื่องของ ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมาพูดสักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยดาวมฤตยูเนี่ย ทับลัคนาของดวงเมืองประเทศไทยอยู่เข้ามาตั้งแต่ปี 2559 นะครับแล้วอยู่ตรงนี้7 ปีจนถึงปี 2565 นะครับดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไวรัสหรือว่าโควิด -19 เนี่ยที่เกิดอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผลส่วนหนึ่งมาจากดาวมฤตยูตัวนี้นะครับแล้วที่เป็นทั่วโลกเลยเนี่ยเนื่องจาก มฤตยูมาทับอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งลัคนาของโลกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเกิดเหตุการณ์ต่างๆไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็อยากจะเตือนสตินะครับว่าให้ ใช้ชีวิตเนี่ย ด้วยความพอดี อย่าไป อยากมีอยากได้มากเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าขอให้เรามีความเมตตากรุณาต่อกันให้รู้จักหิริโอตตัปปะให้รู้จักละอายและเกรงกลัวต่อบาปให้ดำรงชีวิตอยู่ ด้วยความจริงนะครับอย่าดำรงชีวิตอยู่ด้วยความหลอกลวง เราก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยความสุขนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอาจจะยังอย่างที่ผมบอกยังไม่ตอบโต้กับแฟนรายการทางบ้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ผมปรับปรุงระบบสักนิดนึงในคราวหน้าเนี่ยหรือว่าในครั้งต่อไปผมอาจจะ ตอบคำถามกับแฟนๆรายการที่ถามผมเข้ามาในขณะนี้ได้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมคงได้เพียงทักทายไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรอยากทราบเรื่องอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ย เป็นการโทรมาหาเลยคอมเมนต์ลงไปในใต้ ถ่ายทอดไลฟ์สดตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวคงต้องลาแฟนๆรายการแล้วก็ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนานาสาระกับผมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ